The Voice Kids สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน True Online ผ้าอ้อมเด็กบาร์บี้โปโกะแฮปปี้แพน การแข่งขันกำลังเดินทางเข้าสู่ช่วงสุดท้าย แต่เด็กๆจากทั่วประเทศยังคงเดินทางมายังเวทีแห่งนี้ เพื่อใช้เสียงของพวกเขาเปลี่ยนอนาคต
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเปมิกาวิลสันค่ะ ชื่อเล่นเป็นลิลลี่ หนู 12 ขวบ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ชื่ออะไรคะ
ชื่อลิลลี่ค่ะ
ชื่อลิลลี่อายุเท่าไหร่ละคะ
อายุ12 ขวบค่ะ
12 ขวบมากับคุณแม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปกติชอบร้องเพลงประเภทไหนครับ
R&B ค่ะ
R&B
กับแจ๊ส
แจ๊สด้วย
ชอบร้องเพลงก็มันสนุกค่ะ <laughs> มันสนุกมาก แล้วก็ If I can't say something in words, I can sing it and it's much easier.
ทำไมถึงมาประกวด The Voice Kids ครับ
<laughs> For the experience,
อ่าฮะ
and I want to meet new people and more friends. Yeah.
อ่า <laughs> แล้วเลือกเพลงของใครมาประกวด
If I Ain't Got You by Alicia Keys.
โอ้โห ผู้ใหญ่ยังร้องยากเลยนะเพลงนี้ไหวเหรอ
ไหวค่ะ
ไหวนะคะ
สวัสดีค่ะลิลลี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ พร้อมเต็มที่
โอเค
โอเค
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นหน่อยนะว่าจะจับมือหน่อยไม่ต้องตื่นเต้น คนดูทุกคนคือเพื่อนของหนูนะ ทุกคนเชียร์หนู เพราะฉะนั้นสนุกให้เต็มที่ สนุกเหมือนที่หนูเคยทำ พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ โชคดีค่ะ
Oh. Some people think that the physical things define what's within, but I've been there before, and that life's a bore so full of the superficial. And some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. And some people want diamond rings, some just Want everything, but everything means nothing. I ain't got you. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby. If I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Yeah. If I ain't got you with me, baby.
เก่งมาก ชื่ออะไรคะ
ชื่อลิลลี่ค่ะ
ลิลลี่ร้องเพลงเพราะเกินไปไหมคะ
เออร้องดีมากเลย
ร้องเพลงมั่นใจมากค่ะ มันชอบมาก มั่นใจปัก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 ตลอดเลย
เป็นลูกครึ่ง
ประทับใจ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครึ่งอะไรคะ
อังกฤษไทยค่ะ
โอ้พี่ปังก็ลูกครึ่งนะคะ
ลูกครึ่งอะไรครับ
ครึ่งผีครึ่งคนนะคะ
เป็นเรื่องจริงครับอันนี้เป็นเรื่องจริงครับ
ค่ะ
แต่ชอบมากเลยค่ะ ชอบมากร้องเพลงแบบว่า
เท่มากเลยลูก
dynamic ดีทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ แล้วก็มี feeling แบบ you good
อ้าว
ตัวจะเบี้ยวแล้วลูกเอ้ย
เราต้องให้ลิลลี่เลือกเพราะไม่งั้นลิลลี่จะบิดอยู่ตรงนี้อีกนานมากเพราะว่า
ใช่ ใช่ Oh my god! Oh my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 !
ขอบคุณนะลูก ขอโทษนะคะ
My God!
You broke my heart!
Do the best.
เก่งมากเก่งมากครับร้องเก่งมากๆเลยทำไมเป็นพี่ปาน
เขาหนูชอบเขา
ชอบพี่ปานอยู่แล้วนะครับ Battle Round เจอกัน
ผมเจอไรแดกแจ็คไรเดอร์ ผมยืนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาตินครพายัพจังหวัดเชียงใหม่ครับ มีน้องคนหนึ่งไปร่วมออดิชั่น ชื่อว่าน้องเซน เราบุกเข้าไปหาน้องเซนในโรงเรียนกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ในนี้มีน้องอยู่คนหนึ่งครับ ไปร่วมออดิชั่นด้วย คนคนนั้นก็คือ สาระน้องเซนนั่นเองครับ มาเลยน้องเซน สวัสดีครับน้องเซนครับและในมือพี่ครับก็คือผลของการออดิชั่น ทุกคนครับขอเสียงเชียร์น้องเซนหน่อยเร็ว ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ยินดีด้วยครับน้องเซนได้ผ่านเข้ารอบ Blind Audition คนที่อยู่เคียงข้างความสำเร็จของน้องเซนมาตลอดครับโอ้โห
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสาระเวียงเก่านะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเซนนะครับ ผมอายุ 10 ขวบแล้วครับ
สวัสดีค่ะ น้องเซนคุณพ่อคุณแม่ เป็นหนุ่มหล่อเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 10 ขวบครับ
อายุ 10 ขวบแล้วมาเริ่มร้องเพลงเมื่อไหร่ครับ
ประมาณสัก 8 ขวบครับ
ทำไมถึงมาเริ่มร้องเพลงตอน8 ขวบครับ
ก็มันมีความสุขตอนเวลาร้องครับ
อ๋อเหรอ
ที่ชอบร้องเพลงก็เพราะว่าเวลาร้องเพลงมันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหนึ่งเดียวกับเสียงเพลงที่เราร้องครับ
อ๋อแล้วมาเรื่องดนตรีได้ยังไงอะคะคุณแม่
คือพอดีน้องเขา มี perfect pitch เนาะก็เลยได้เริ่มเรียนตั้งแต่2 ขวบกว่า
ก็คือเรียนเปียโน
เรียนเปียโนตั้งแต่2 ขวบกว่า
ตอนนั้นผมก็ได้รับประสบการณ์หนึ่งที่ใหญ่มากๆ คือการได้เล่นละครเพลง Musical Concert 4 in 1 ครับ ผมได้เล่นเป็นตัวเอกใน Les Miserables เป็นกาโวชครับ ที่ผมมาสมัคร The Voice Kids ก็เพื่อว่าอยากมีประสบการณ์ครับ แล้วก็เห็นคนเก่งๆ เยอะๆ มันก็รู้สึกท้าทาย แล้วก็อยากจะลองเวทีนี้ดูสักครั้ง
วันนี้ร้องเพลงอะไรคะ
มาร้องเพลงฮิเดโกะครับ
เพลงฮิเดโกะภาษาญี่ปุ่นปะคะ
ครับ
ทำไมถึงชอบเพลงนี้คะ
เพราะมาเวลาผมร้องแล้วรู้สึกอินไปกับมันครับ
อินไปกับมัน แล้ววันนี้นอกจากร้องมีแบบว่าโชว์เปียโนด้วยใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นวันนี้โชว์ฝีมือให้เต็มที่เลยนะคะ
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
ไปค่ะ
君にすれば決してありえない出来事だったろう。僕を受け入れることは誰もが君に訳をと言いたがるけど今。どんな言葉でも合わせないこの想いの愛、たまには言い過ぎたりすることもあるけど、それは僕なりにこの愛を確かめたいだけ。僕はもう理由なのいらない。君はまだ迷ってるのか。ただ伝えたい想い、他には何もいらない。สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องเซนครับ
หน้าตาสมชื่อหล่อมากเลย
ขอบคุณครับ
ตาเป็นเม็ดน้อยหนาเลยน่ารักที่สุดน้องเซนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ10 ขวบครับ
10 ขวบน้องเซนชอบเพลงญี่ปุ่นเหรอครับ
ครับ
หล่อมากน้องเซนไปเป็นดาราเถอะ
เอาอีกแล้ว
ไอ้ลูกเป็นดาราดีกว่าไหม
ครับ
ว่าง่ายอีก
ว่าง่ายด้วย
เคยเรียนร้องเพลงไหมครับ
เคยครับ
และเปียโนเรียนอะไรก่อนเรียนเปียโนก่อนหรือว่าเรียนร้องเพลง
เรียนเปียโนก่อนครับเรียนเปียโนตั้งแต่2 ขวบครึ่งครับ
ว้าว
ครึ่งโอ้โห
เกรดอะไรแล้วไม่รู้สอบเกรดป่ะครับ
เกรดตอนนี้อยู่เกรด7ครับ
โอ้เก่งมากอ่ะ เก่งจังเลย
เก่งขนาดไหนเก่งขนาดไหน
เก่งขนาดไหนครับ
เปียโนอ่ะ
ก็พอตัวครับ
แหมรู้จักตอบซะด้วยนะก็พอตัว
น้องเซนเล่นให้ดูเลยลูก โอ้โห เพลงที่ฉันเคยเล่นตอนเด็กๆมินูเอต เล่นได้3โน้ตก็เลิก เพราะมันยาก
ดูซานิมันน้ำลาย
ซานิเธอหลงเด็กหรือยังไงอ่ะ
ก็น่ารักไม่ใช่ คือน่าเอ็นดูไปหมดเลยไงพี่ชอบเซนมาก
โอ้โหเด็กคนที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ยเซน
ไม่ใช่ไม่หมายถึงว่าก็ชอบแบบว่าเป็นคนที่เก่งเป็นคนมีเสน่ห์แบบอยู่กับ เครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยลูกเนาะ
น่ารักกับเซน
น่ารักเชีย
เซนรู้จักพี่เมฆพี่ปังหรือเปล่าครับ
รู้จักครับ
อ้าว
เป็นเด็กที่มีรสนิยมดีมากเลย
ใช่
ได้ยินว่าเคยไปประกวด The Voice ด้วย
ไม่รู้ไปทำไม
ไปทำไมครับ
นั่นสิ
เขาเรียกคนหาประสบการณ์ชีวิตนะไม่ยึดตัวตนต้องน่าปรบมือให้ด้วยซ้ำนะคะ น้องเซนครับ แล้วถ้าต้องเลือกวันนี้จะทำยังไงลำบากใจไหม
ลำบากมากเลยครับ
คิดดีๆนะลูก
คิด
ดีๆก่อนคิดดีๆก่อนนะครับ
พี่ปาเป็นตัวกลางให้ไหมล่ะเรามีความเป็นนักดนตรีเราอยากอยู่ยังไง พี่ไม่ได้ชี้โพงให้กระลอกนะ
พี่ชี้อยู่
เหรอตายขอโทษนะแต่พี่ก็อยากจะให้เซนเลือกให้ดี ในฐานะที่พี่เป็นตัวกลาง
เลือกใครพี่ก็ไปหาทั้งนั้นแหละ
ฮะเหรอ เฮ้ย
ชุลมุนจังหวะช่วงชุลมุนอ๋อ
อย่ากดดันลูกเอาเลย
เอาเลยลูกน้องเซนไม่ต้องกดดันอยู่กับใครก็ได้เลือกเลยครับ
พี่สุเมธแอนเดอะปังครับ
ตอนนี้ร้องไห้ทำไมอ่ะ
เด็กสมัยนี้ฉลาด
โอ้ยเรื่องคนอื่นไม่ต้องมายิ้มให้พี่เลย
ครับ
สุดยอดเรื่องสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวทำไมถึงร้องเพลงญี่ปุ่น
เพราะว่าเวลาร้องแล้วมันรู้สึกเหมือนอินแล้วก็ชอบความหมายมันครับ
แล้วทำไมเลือกสุเมธแอนเดอะปัง ถามหน่อย
ชอบครับ
แล้วรู้จักเหรอ
รู้จักครับ
เหรอ
เพราะแม่ชอบเปิดคลิปสุเมธแอนเดอะปัง
อ๋อ คุณแม่ชอบด้วยนะครับเยี่ยมมากอ่ะขอให้ไปไกลๆเข้าไปลึกๆเลยนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ห้ามพลาดโค้งสุดท้ายในรอบ Blind Audition The Voice Kids เวลาเดิม 17:45 น.